สืบสาน ธำรงไทย ด้วยใจภักดิ์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปร.กับทางสถานีวิทยุจสร้อยค่ะ และวันนี้นะคะเรายังอยู่กันที่สำนักงานกปร.ค่ะ เพราะว่าเรื่องราวที่เราพูดคุยกันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ยังไม่จบแต่เพียงเท่านั้นค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการทำงานทางสำนักงานกปร.ได้ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆนะคะ และวันนี้ก็ก้าวเข้าสู่ปีที่ 43 แล้ว ในเรื่องของการดำเนินการเป็นลักษณะการทำงานแบบบูรณาการนั้น ก็ได้มีความร่วมมือจากหลายๆหน่วยงานนะคะ ที่เข้ามา support การทำงานของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริให้สามารถเดินหน้าต่อไปได้ และอย่างที่บอกค่ะ ในเรื่องของการสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จะสามารถดำเนินการได้นั้นก็จะต้องมีความร่วมมือกันนะคะ ระหว่างหน่วยงานต่างๆ กับทางสำนักงานกปร.แล้วก็จากที่มีความร่วมมือตรงนี้ทราบมาว่าทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาก็เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งนะคะ ที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงานของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อยากให้ทางท่านเลขาเล่าในส่วนนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็ในเรื่องของอย.นี่ก็ อย่างที่ผ่านมาเนี่ยทางสำนักงานกปร.เองเคยนำผลิตภัณฑ์มาขึ้นห้างนะคะที่ไอคอนสยามบ้างหรือ ห้างต่างๆแต่ปรากฏว่าสิ่งหนึ่งที่ปรากฏก็คือสินค้าของเราไม่มีอย.นะคะพอไม่มีอย.เนี่ย ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคก็จะน้อยลงก็เรียกว่าสินค้าแล้วก็ถูกตีกลับทีนี้เราก็รู้สึกวิตกกังวลในเรื่องนี้ก็ได้ปรึกษากับทาง ตอนนั้นได้นำกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีนะคะว่าเรามีปัญหาเรื่องนี้ท่านนายกก็สั่งการว่าลองไปดูในเรื่องนี้ว่าจะทำอย่างไรได้เราก็ไปคุยกับทางอย.นะคะทางอย.เองก็ได้ให้ความสำคัญกับในเรื่องนี้มากก็เราก็มีรายการที่จะสามารถส่วนใหญ่จะเป็นอาหารและยาและสมุนไพรนะคะซึ่งพวกนี้ต้องขึ้นอย.ทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ทางอย.เองก็ได้เข้ามามีส่วนร่วมโดยเขาเข้ามาที่เราเลยนะคะแล้วก็ ออกไปดูพื้นที่ร่วมกันแล้วก็ไปดูก็พบว่าเกษตรกรเราเนี่ยเก่งมากในการทำได้แต่ขายไม่เป็นนะคะแล้วก็
ค่ะ
ขายไม่เป็นจะว่าขายไม่เป็นก็อีกเรื่องนึงแต่สิ่งที่ทำให้เขาขายไม่ได้ก็คือเรื่องของเขาไม่มีอย.เพราะฉะนั้นเนี่ยทางอย.ก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้มากก็ได้ไปสำรวจตรวจสอบ อาหารและก็ยาและก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆร่วมกับเรานะคะตอนนี้ขึ้นทะเบียนได้แล้ว70กว่ารายการ
ค่ะ
นะคะแล้วก็เหลืออีกประมาณ70กว่ารายการที่กำลังจะรอขึ้นทะเบียนอยู่นะคะแล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่เวลาเราทำกับอย.เนี่ย เรื่องอาคารสถานที่จะต้องเป็นได้มาตรฐานและปลอดภัย ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นทะเบียน 17 แห่งนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทางอย.ได้เข้ามามีส่วนร่วมกับเราเป็นอย่างมาก
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะร่วมกันเดินหน้าต่อไปในเรื่องนี้ เพื่อให้เกษตรกรหรือหน่วยงานหรือภาคธุรกิจเล็กๆที่เข้ามาร่วมงานกับเราเนี่ยเขาสามารถเดินไปให้ถึงเป้าหมายของเขาได้ค่ะ
ค่ะแล้วนอกจากนี้ยังมีความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นๆเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ค่ะ ในเรื่องของความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆสำนักงานกปร.เองก็ได้มีการร่วมมือกับมูลนิธิทันตนวัตกรรมนะคะในการผลิตหญ้าแฝกที่นอกจากคือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะได้ยินว่าหญ้าแฝกเราจะใช้เพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำ
ค่ะ
แต่เมื่อสักประมาณ6 ปีที่แล้ว 5-6 ปีที่แล้วนะคะก็ได้ตัวดิฉันเองก็ได้พบกับท่านเลขาธิการมูลนิธิทันตนวัตกรรมในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะท่านก็มาคุยหารือเรื่องงานด้วยท่านก็เล่าให้ฟังว่าในหลวงรัชกาลที่ 9มีพระราชดำริว่า รากหญ้าแฝกหรือใบหญ้าแฝกน่าจะมีประโยชน์มากกว่าการอนุรักษ์ดินและน้ำให้ทาง มูลนิธิหรือฝ่ายทันตกรรมไปทดลองดูว่าสามารถทำอะไรได้บ้างปรากฏว่าทางมูลนิธิทันตนวัตกรรมก็มาให้มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้ศึกษาทดลองนะคะ
ค่ะ
ก็พบว่า ในหญ้าแฝกมีสารเวติเวอรีนซึ่งสามารถ ฆ่าเชื้อโรคในช่องปากได้นะคะก็คือเป็นน้ำยาบ้วนปากฆ่าเชื้อโรคคือปีหนึ่งเนี่ยประเทศไทยของเรานะคะซื้อน้ำยาบ้วนปากมาจากต่างประเทศประมาณ
อืม
600-700 ล้านบาทต่อปีนะคะนำเข้ามาทีนี้ เราก็เลยลองทดลองท่านเลขาก็นำเรื่องนี้มาท่านเลขาก็บอกว่า เนี่ยเราทำสำเร็จแล้วนะเราศึกษาสำเร็จแล้วแต่เราไม่รู้จะเอาหญ้าแฝกจากที่ไหน ก็นั่งฟังท่านเลขามูลนิธิทันตะตั้งนานนะคะก็เลยบอกว่าที่นี่แหละปลูกหญ้าแฝก
ค่ะ อา
แต่ว่าก็อย่าเพิ่งด่วนทำไปนะเราทดลองทำกันไปก่อนเราก็มีการทดลองทำกันเล็กๆระดับเล็กๆออกมา ทำเล็กๆออกมาแล้วก็ปรากฏว่าได้ ผลสำเร็จออกมา พอทีเนี้ยตอนที่เรามีการจัดงานเอเปก เราก็คือเราเสียดุลการค้าระหว่างประเทศเยอะมากใช่ไหมคะทีนี้ตอนนั้นก็ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็ถามว่าเอ๊ะเราจะมีอะไรเป็นของที่ระลึกให้กับชาวต่างชาติบ้าง
ค่ะ
ทางมูลนิธิทันตนวัตกรรมก็เลยเอาน้ำยาบ้วนปากจากรากหญ้าแฝกเนี่ย ไป ของที่เป็นของที่ระลึกให้กับแขกที่มางานเอเปก
อืมเป็นของที่ระลึก ค่ะ
ปรากฏว่าทุกคนชอบมากเพราะว่าเป็นเรียกว่าเป็นสารที่ไม่มีเป็นสารที่สกัดจากธรรมชาติ
ค่ะ
ไม่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้นซึ่งตอนนี้ก็ทาง ซาอุดิอาระเบียก็ขอซื้อ เยอะมากทางจีนก็ขอซื้อเยอะมากแต่เราไม่มีกำลังผลิตให้เพราะว่าทางเราเองมีนโยบายว่า
อ่า
ถ้าคนไทยยังไม่ได้ใช้เราก็ยังจะไม่ให้คนอื่นใช้
หมายถึงว่าณปัจจุบันนี้คือมีการศึกษาทดลองวิจัยทำออกมาแต่ว่ายังไม่ได้มีเป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกมาจำหน่าย
มีออกมาจำหน่ายเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่าค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้ ในการจำหน่ายเราจะไว้เป็นลำดับรองลำดับแรกเนี่ยเราคือให้ประชาชนคนไทยได้ใช้ประโยชน์ก่อนเพราะฉะนั้นในตอนนี้ เราเข้าโครงการ30 บาทรักษาทุกโรคนะคะตอนนี้ประชาชนคนไทยที่ถือบัตร30 บาทก็สามารถไปแลกเพื่อรับน้ำยาบ้วนปากมาใช้ได้ฟรีนะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็มี
ค่ะ
ร่วมทางมูลที่ทันตานวัตกรรมนะคะร่วมกับทางสปสช.ก็นำ น้ำยาบ้วนปากเนี้ยไปให้กับคนแก่ที่ไม่สามารถแปรงฟันได้ก็ไปใช้เป็นน้ำยาบ้วนปากเนื่องจากเป็นสารที่ทำจากออร์แกนิกนะคะไม่มีสารเคมีเพราะฉะนั้นก็ในโรงพยาบาลทั่วไปที่ใช้ในสังกัดสปสช.ก็สามารถใช้น้ำยาบ้วนปากนี้รักษาชาวบ้านได้นะคะ
ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าจริงๆแล้วในเรื่องของหญ้าแฝกนอกจากจะป้องกันดินพังทลายดูแลเรื่องของสภาพน้ำตรงนั้นได้เราเอามาใช้กับสุขภาพเราได้ด้วย
ค่ะ ค่ะแต่ว่าก็ต้องนำเรียนนิดนึงนะคะว่าเราแยกออกจากกันโดยสิ้นเชิงนะคะการปลูกหญ้าแฝกเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำเราก็ปลูกเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำเราปลูกอีกวิธีการหนึ่ง
ค่ะ อืม
แต่ถ้าปลูกเพื่อเป็นเวชภัณฑ์เราจะต้องปลูกโดย จะต้องไม่มีสารเคมีหรือสารปนเปื้อนใดๆทั้งสิ้นเนื่องจากเราจะต้องสกัดมาเป็นเวชภัณฑ์เพราะฉะนั้น พื้นที่ที่เราปลูกจะต้องหนึ่งเราไม่ได้ฝังดินเพราะถ้าฝังดินเราต้องถอนออกมาก็คือเป็นการขุดรากถอนโคนเขาออกมาเพราะฉะนั้นเราก็จะมีลักษณะเป็นการพูนดินขึ้นมาแล้วก็ปลูกลงไปปลูกแค่ประมาณ8 เดือนเท่านั้นเองแล้วก็
ค่ะ
ดึงรากหญ้าแฝกออกมาแล้วก็ไปสกัดออกมา
อืม
เพื่อทำน้ำยาบ้วนปากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้งสองวิธีการนี้เราจะแยกออกจากกันอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้น พวกเราก็ไม่ต้องห่วงว่าสิ่งที่ทำเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำแล้วก็สิ่งที่ทำเพื่อเวชภัณฑ์จะปนกันนะคะอันนี้เราแยกจากกันโดยสิ้นเชิงแล้วก็ ในเรื่องของ การปลูกเพื่อเป็นเวชภัณฑ์เราต้องได้มาตรฐาน GAP ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะต้องมารับรองมาตรฐานของเราว่า หญ้าแฝกของเราจะต้องไม่มีอะไรปนเปื้อนอยู่เลยค่ะนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าโครงการพระราชดำรินี่ครอบคลุมทุกด้านจริง
ค่ะนอกจากจะมีเรื่องของหญ้าแฝกนะคะเราก็ยังจะมีนำเอาผลิตภัณฑ์อื่นๆมาทำ
ๆค่ะ
นอกจากน้ำยาบ้วนปากนะคะตอนนี้เราจะเอาหญ้าแฝกมาทำเป็นยาสีฟันแล้วก็ สเปรย์ตอนนี้เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะนำออกสู่ให้ประชาชนคนไทยได้ใช้นะคะแล้วก็จะทำเป็นยาสีฟันนอกจากนั้นเราก็ยังมีการนำสมุนไพรที่เราปลูกในพื้นที่ต่างๆของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริมาทดลองใช้เพื่อทำอย่างไรที่จะให้ ที่เกี่ยวกับบริบทของช่องปากเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นอย่างเช่นว่าสาวหลงหรือไข่พลัมหรืออะไรพวกนี้ค่ะซึ่งเป็น สมุนไพรที่มีอยู่ในพื้นถิ่นแต่ว่าอย่างที่บอกก็คือเราจะต้องทำตามมาตรฐาน GAP เท่านั้นนะคะเรายังมีอีกหลากหลายผลิตภัณฑ์ที่เรากำลังจะเริ่มขึ้นมาค่ะ
อันนี้เราก็ต้องติดตามความคืบหน้ากันต่อไปกับเรื่องของโครงการพระราชดำริที่จะช่วยเหลือประชาชนในเรื่องของสุขภาพด้วย
ค่ะ ค่ะซึ่งนอกจากนี้แล้วนะคะในเรื่องของสุขภาพก็อย่างที่เมื่อสักครู่ได้เล่าให้ฟังในเรื่องของการทำเรื่องของทำอย่างไรที่จะให้เด็กรุ่นใหม่ได้สนใจเรื่อง ของโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริจริงๆโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริไม่ใช่สิ่งที่เชยหรือเราไม่ยอมรับเรื่องนวัตกรรมใหม่ๆนะคะเรายอมรับเรื่องนวัตกรรมใหม่ๆเพียงแต่ว่าของดีที่เรามีอยู่ก็อยากจะให้มีแล้วนำมาใช้ประโยชน์แต่ว่าต้องตรงตามวัตถุประสงค์ของตามแนวพระราชดำริด้วยว่าทำอย่างไรอันนี้เป็นไปตามแนวพระราชดำริไหมหรือตรงตาม วัตถุประสงค์ไหมเพราะนอกนั้นก็จะเป็นงานของรัฐบาลที่เขาทำไปตามปกติไปเพราะงานของโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริชื่อก็บอกมาแล้วว่าเป็นโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริเพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องทำตามแนวพระราชดำริอะค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณทางท่านเลขาธิการกปร.นางสุพร ตีนรินทร์เป็นอย่างมากนะคะที่ร่วมพูดคุยกันในรายการค่ะต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วในเรื่องของการสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ยต้องเป็นพวกเราทุกคนนะคะที่ช่วยกันทำให้โครงการพระราชดำริอย่างเดินหน้าต่อไปได้ค่ะและสำหรับใครนะคะที่ต้องการติดตามฟังรายการย้อนหลังก็สามารถติดตามได้จากทางเว็บไซต์ JS100 ค่ะทาง YouTube JS100 Radio และทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปร.นะคะ www.rdpb.go.th ค่ะติดตามรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ได้ใหม่ครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำนักงานกปร.ร่วมสืบสานงานพระราชดำริ